สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ สิบสี่ กรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมก็มี สอง เรื่องมาอัปเดตกันในวันนี้นะครับผมเรื่องแรกก็ต้องบอกว่าเป็นในส่วนของค่าตอบแทนนะครับหรือเรียกว่าค่าป่วยการอสม อสส ซึ่งก็จะมีการโอนเงินเข้า หนึ่งพัน บาทนะครับสำหรับวันนี้วันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนะครับแล้วก็วันที่ ยี่สิบ นะครับผมวันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของเงินเพิ่มเบี้ยความพิการนะครับผมที่รับเพิ่มเติมนะครับอีก สองร้อย บาทสำหรับผู้ที่มีบัตรผู้พิการนะครับแล้วก็ได้สิทธิ์นะครับสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนนะประจำปีล่าสุดนี้ก็จะมีการโอนเงินเข้าให้นะครับผมในส่วนของบัญชีธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์ด้วยหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนนั่นเองอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับสำหรับในส่วนของนะครับค่าป่วยการอสมหรือว่าอสสนะครับประจำเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็จะมีการโอนเงินเข้าให้นะครับในวันที่ สิบสี่ นะครับซึ่งก็เป็นวันนี้นะฮะอันนี้ก็แน่นอนว่าใครที่ทำงานครบส่งงานครบนะครับไม่ป่วยไม่ลาต่างๆเนี่ยก็จะมีการรับเงินนะครับโอนเข้าบัญชีนะฮะจากกรมสนับสนุนบริการสุขภาพนะครับซึ่งก็เป็นประเภทสวัสดิการเงินค่าป่วยการอสมหรือว่าอสสนะครับเป็นประจำเดือนนะครับมิถุนายนรอบจ่าย ศูนย์หนึ่ง นั่นเองนะครับผมก็จะมีการโอนเข้าให้สำหรับในส่วนของวันนี้ หนึ่งพัน บาทนะครับผมก็แจ้งกันนะครับนะ ก็แจ้งกันให้รับทราบในกลุ่มนี้นะนะครับต่อมาครับเรื่องที่สองนะครับแน่นอนว่าสำหรับผู้ที่ได้รับนะครับเบี้ยความพิการ สองร้อย บาทประจำเดือนกรกฎาคมครับก็จะมีการโอนเงินเข้าให้ในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนะซึ่งก็ต้องบอกว่าในการโอนเนี่ยก็เป็นช่องทางสำหรับการโอนนะก็คือบัญชีธนาคารของผู้พิการที่ผูกด้วยพร้อมเพย์นะครับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับผมอันนี้ก็จะโอนเข้านะครับผม สองร้อย บาทซึ่งก็จะเป็นบัญชีเดียวนะที่ได้รับนะครับแปดร้อย บาทในช่วงของประมาณวันที่ สิบ ที่ผ่านมานะครับผมอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลในกลุ่มนี้นะครับในเรื่องที่สองที่นำมาอัปเดตแล้วก็แบ่งปันกันนะครับผมภาพประมาณนี้นะครับผมวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในครั้งหน้าวันนี้ขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ